อ่ะครับผม มาดู action กัน ลงน้ำครั้งแรก ว่าจะเป็นยังไงครับ มาลุ้นกัน สามเหลี่ยมสี่เซน โอ้ สับดีมากครับผม action ดี สับดีมากครับผมรุ่นนี้ เป็นรุ่นเนี่ยอีกรุ่นที่ผมชอบมากครับผม สับ
ครับผมตีน้ำดัง
ใสสวย ที่สุดก็เจอกันจนได้ครับผม โอ้โหทะลุมิติ โอ้โห ครับผม ผลงานกบกระโดดสารคาม โดนเข้าไปเต็มๆสองตะขอ ใสสวยๆครับผม เลาะชายตลิ่งครับผม เนี่ย เลาะชายตลิ่งแถวนี้ครับปลาช่อนก็จะชอบอยู่ข้างๆตลิ่งแบบนี้ครับผม ในที่สุดก็ เรียบร้อย เต็มๆทะลุ โหด สัตว์รัสเซียเลย ฝากผลงานกบกระโดดสารคามไว้ด้วยครับผมสามเหลี่ยม4 เซน ไม่ผิดหวัง